คลิปนี้แจกรางวัลผู้โชคดีนะคะใครที่มีชื่อต่อไปนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาด่วนเลยรับรางวัลนะคะรับรางวัลสำหรับ EP 414นะคะที่เปรี้ยวบอกไปว่าใครที่เข้ามาคอมเมนต์อะไรก็ได้นะคะจะได้รางวัลเป็นผ้าถุงผืนนี้นะคะราคามูลค่าราคา200 บาทนะคะมี2รางวัลนะคะ เดี๋ยว ผ้าตัวนี้ยังมีอยู่นะคะถ้าใครอยากได้นะคะราคา200 บาทนะคะมีสีนะคะมีสีแดงคือสีแดงเมื่อกี้นะคะสีแดงเมื่อกี้นะ สีแดงเมื่อกี้นะคะแล้วก็ มีสีเขียวมิ้นท์นะคะสีเขียวมิ้นท์นะคะมีสีเทานะคะเทาเชิงดำนะเหลืองเชิงน้ำตาลนะคะ ดำเชิงแดงนะคะ แล้วก็ม่วงเชิงม่วงเข้มนะคะ แล้วก็สีโอรสเชิงแดงเข้มนะคะ แล้วก็สีส้มเชิงส้มอิฐนะคะค่ะใครที่มีชื่อรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะคนแรกนะคุณพัชรานันทคีรีนะคะติดต่อเข้ามารับของจากทางร้านได้เลยนะคะส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามานะคะแล้วก็อีกท่านนึงนะคะคุณอรวรรณแก้วปลอดนะคะ ทักกันเข้ามา รับรางวัลจากทางร้านนะคะส่วนใครที่อยากได้รางวัลจากทางร้านแบบนี้นะคะอย่าลืมเวลาเปรี้ยวโพสอะไรไปเข้ามาคอมเมนต์ กดถูกใจกดหัวใจคนที่มีส่วนร่วมเยอะๆนะคะจะได้รางวัลนี้ไปนะคะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะคะใครที่มีส่วนร่วมเยอะๆจะได้รางวัลจากทางร้านนะคะอย่าลืมนะคะสองท่านนี้ติดต่อเข้ามารับรางวัลด่วนเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ